สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ ฤกษ์ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอช้างแนะเคล็ดลับไหว้ให้เฮงปังตลอดปี หมอช้างแนะฤกษ์ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไหว้กี่โมงพร้อมเผยเคล็ดลับการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ และข้อห้ามที่ต้องระวัง ไฉ่ซิงเอี๊ยะเทพเจ้าโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาเป็นอย่างมากเชื่อกันว่า เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ จะลงมาประทานพรเพียงปีละหนึ่งครั้งในช่วงตรุษจีน ซึ่งหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กี่โมง ซึ่งล่าสุดที่งาน Central World The Great Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ สนุก ได้เจอกับหมอช้างทศพรศรีตุลานักพยากรณ์ชื่อดัง ก็ไม่พลาดที่จะสอบถามฤกษ์ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาฝากสายมูทุกคน และหมอช้างยังได้เผยเคล็ดลับในการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะให้เฮงให้ปังอีกด้วย ฤกษ์ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ 两千五百六十八 หมอช้างเผยว่าจะเริ่มไหว้เทพเจ้าซิงเอี๊ยะในคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่ม ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาไปจนถึงเวลา หนึ่ง นาฬิกา ตีหนึ่ง วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เคล็ดลับการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ ไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทิศไหนหมอช้างเผยว่าขณะไหว้ให้หันตัวไปทางทิศเหนือของไหว้ ให้ใช้เป็นอาหารเจ ทั้งหมดงดเนื้อสัตว์สิ่งของที่เกี่ยวกับการเงินเช่นกระเป๋าสตางค์ก็สามารถนำมาวางไว้ได้หากอยากได้ความเป็นสิริมงคล ก็อาจจะมีน้ำสะอาดใบทับทิม นำมาประพรมส่วนผลไม้ที่ไหว้ เมื่อไหว้เสร็จสิ้นแล้ว ให้นำมารับประทานได้ เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีที่ดี ข้อห้ามไฉ่ซิงเอี๊ยะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้ามผู้ที่เกิดปีกุนเป็นคนแรกของการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ